สวัสดีครับ ร้าน O.power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ วันนี้เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเราไม่ได้มาขาย กระมังถ้วยชามหรืออะไรนะครับ เรามาขายเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับหรือที่เขาเรียกว่าสเปเซอร์รองลำโพงนะครับแล้วก็ กระปุกกันน้ำนะครับ เรามาดูตั้งแต่ชิ้นแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับเป็นตัวรองเสียงแหลมแหลมจานนะครับนี่ครับ ขนาดสี่นิ้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดตั้งแหลมจานแต่หาที่ติดลำบากเหลือเกินจะเจาะรถก็เสียดายนะครับนี่ครับเราเอามาใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ไปติดกับประตูรถได้เลยนะครับเพียงแค่จับน็อตสามตัวก็ใช้ได้แล้วนะครับเรียกว่าง่ายๆนะครับไม่ต้องไปตัดรถเป็นรูโบให้ให้เสียรถนะครับ หนึ่งคู่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับค่าจะส่งเหมานะครับหกสิบบาทนะครับกี่คู่ก็ได้นะครับนี่ครับงานเนียนๆสวยๆนะครับแล้วต่อไปเลยนะครับ สำหรับ สเปเซอร์รองลำโพง หกจุดห้า นิ้วนะครับ ซื้อลำโพงตูดแม่เหล็กหนานะครับลำโพงโมมันก็จะต้องติดอ่าเขาเรียกว่าติดกระจกนะครับไปตัดไม้รองก็เดี๋ยวก็ขึ้นรามั่งไม้เปื่อยน้ำเข้ามั่งกับอันนี้เลยนะครับจบนะครับเป็นยางเนื้อดีนะครับเราเคยรีวิวมาบ้างแล้วครับรุ่นนี้นะครับ หนึ่งคู่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าจะส่งเหมาเจ็ดสิบบาทนะครับกี่คู่ก็ได้นะครับรุ่นนี้นะครับใช้ดีนะครับขายดีมากนะครับแล้วก็สำหรับ รถ Toyota แบบตรงรุ่นก็มีนะครับอันนี้นะครับ จุดน็อตสามรูเนี่ยจะเป็นของ Toyota จับกับประตูเดิมได้เลยนะครับแล้วก็ ใส่ลำโพงเข้าไปนะครับขันตำแหน่งเดิมนะครับรุ่นนี้ก็คู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับถ้าจะส่งก็เหมาเจ็ดสิบบาทนะครับ ที่ร้านเราก็มีหลายอย่างให้เลือกอ่ะเรามาดูต่อไปเลยนะครับอันนี้ครับ All New D Max นะครับสำหรับหกคูณเก้านะครับอ่าหกคูณเก้าแล้วอยากเป็นหกนิ้วกระแหลมจานนะครับเพื่อให้พลังเสียงที่ดังแรงพุ่งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูให้ดูนะครับใส่แล้วเนียนๆเลยนะครับเรายกให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับเนียนกริบเลยครับนี่ครับอ่าหกนิ้วกระแหลมจานนี่อ่าดังแรงหกคูณเก้าแน่นอนครับอ่าถ้าใครต้องการเปลี่ยนครับ All New D Max นะครับเปลี่ยนหกนิ้วหกนิ้วกระแหลมจานนะครับใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องไปตัดไม้ตามรูปอ่าจ้างช่างให้แพงๆครับหนึ่งคู่นะครับเพียงสามร้อยบาทนะครับ อ่าค่าจะส่งอ่าเหมาแปดสิบบาทนะครับกี่คู่ก็ได้นะครับค่าจะส่งแปดสิบบาทนะครับงานเนียนๆนะครับสวยๆนะครับแล้วก็กระปุกกันน้ำครับขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ อ่าจริงๆที่ร้านก็มีลำโพงกันน้ำขายนะครับแต่มันก็จะได้มิดโลน้อยครับใครที่ต้องการพิถีพิถันอยากจะ ได้ปริมาตรอ่าเขาเรียกปริมาตรลำโพงนะครับที่มันมีห้องสักนิดนึงอ่ามันก็เนี่ยเอาลำโพงธรรมดาที่มีระบายลมออกครับใส่กระปุกเนี่ยเสียงมันก็จะโป๊ะกว่ามีมิดเบสกว่าครับก็ หกจุดห้า นิ้วนะครับหนึ่งคู่นะครับอ่าราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่าค่าจะส่งนะครับแปดสิบ บาทนะครับแต่รุ่นนี้เราไม่เหมาค่าจะส่งนะครับเพราะว่ามันใหญ่และเกะกะนะครับค่าจะส่งคู่ต่อไปเราคิดครึ่งราคานะครับอ่ารุ่นสมมติค่าจะส่งแปดสิบ บาทคู่ต่อไปก็จะเหลือสี่สิบ บาทนะครับอ่าสำหรับอ่าราคา หกจุดห้า นิ้วครับคู่ละสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ขนาดแปดนิ้วนะครับนี่ขนาดแปดนิ้วก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นอีกนะครับนี่ครับใหญ่มากนะครับขนาดแปดนิ้วอ่าคู่ละอ่าสามร้อยบาทครับจะแพงก็ หกจุดห้า ห้าสิบ บาทนะครับแต่ค่าจะส่งก็จะแพงกว่าหน่อยครับอ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าจะส่งครับอ่ารุ่นนี้อ่าใส่กล่องค่อนข้างใหญ่ครับจริงๆค่าจะส่งมันก็เกินร้อยครับเราเราก็ช่วยๆกันครับแต่ค่าจะส่งคู่ต่อไปเราคิดครึ่งราคาเองนะครับเพียงห้าสิบบาทนะครับค่าจะส่งคู่ต่อไปเพราะรุ่นนี้จะเหมาไม่ไหวเพราะมันมันใหญ่ครับยิ่งอ่ามันมันจะซ้อนกันก็ไม่ได้ครับยิ่งยิ่งอ่าซื้อหลายคู่มันก็ยิ่งกองใหญ่นะครับแต่เราก็ส่งให้ครับเราก็ช่วยๆกันไปครับอ่ากำไรก็ไม่ได้เยอะมากมายครับก็ช่วยๆกันไปนะครับแล้วก็อ่า อ่าฝาครอบฝาครอบลำโพงครับเรียกตะแกรงหน้าดอกครับหกนิ้วนะครับใส่หกนิ้วได้พอดีนะครับ คู่หนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทนะครับรุ่นนี้ค่าจะส่งเหมาเจ็ดสิบบาทนะครับกี่คู่ก็ได้นะครับแล้วก็ขนาดแปดนิ้วก็มีนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับนี่ครับ ขนาดแปดนิ้วก็คู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าจะส่งเหมาแปดสิบบาทนะครับ ค่าส่งเหมาแปดสิบบาทนะครับก็มีขายนะครับ ใครต้องการสินค้าอะไรที่ราคาที่เราบอกนี้ราคาเป็นคู่หรือราคาต่อสองชิ้นนะครับ ราคาที่แจ้งมาราคาต่อเป็นคู่และหรือสองชิ้นนะครับชอบชิ้นไหนก็ทักทายกันมานะครับอ่าแล้วก็คลิกดูรายละเอียดหรือดูเพิ่มเติมอ่ามี อ่าที่คลิกเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอนะครับหลายๆท่านหาไม่เจอนะครับบอกเบอร์เบอร์โทรอยู่ไหนอ่าราคาเท่าไหร่อะไรงี้ก็ถ้าอ่าไปดูคลิกดูเพิ่มเติมลูกศรเล็กๆนะครับมาถ้าดูในอ่าคนที่ดู YouTube อยู่ประจำก็หาไม่ยากครับบางคนอ่าไม่เคยดู YouTube ก็หารายละเอียดไม่เจอคลิกดูเพิ่มมันจะมีลูกศรกดใต้คลิปวิดีโอนะครับให้กดเพิ่มเติมดูก็จะเห็นรายละเอียดมีทั้ง ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรราคารายละเอียดนะครับอ่าแล้วก็อ่าใครต้องการสินค้าก็ให้ทักไลน์มาก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีโทรมาโทรก็ได้ครับแต่อาจบางทีต้องโทรย้ำๆนิดนึงจะติดจะติดยากสักนิดอ่าเพราะคนโทรเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็สินค้าทุกอย่างเราก็จะส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องโอนนะครับใครชอบสินค้าชิ้นไหนก็ทักทายมาได้นะครับอ่าสำหรับรีวิวนี้เราจบเพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ